วันนี้ข้าวหอมจะมารีวิวการต่อกล้อง Reco นะคะ ไม่ต้องกลัวทำไม่ได้นะคะ เพราะในกล่องมีคู่มือให้ข้าวหอมก็ทำตามนี้ค่ะ เดี๋ยวมาโหลดแอปกันก่อนเลยนะคะข้าวหอมใช้ iPad นะคะ นี่นะคะข้างกล่องมี คิว อาร์ code สแกนจากตรงนี้ได้เลย นี่นะคะหน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้นะคะ กดโหลดเลยค่ะ พอเข้ามาลงทะเบียนก่อนนะคะ ใส่อีเมลกับ password นะ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ เรามาใส่ซิมการ์ดกับ memory card ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ และตรงนี้จะเป็นปุ่ม reset นะคะ กดไว้จนกว่าจะมีเสียงมันติ๊กนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ แสดงว่ากล้องพร้อมจะเชื่อมต่อแล้วนะคะกลับมาที่แอปนะคะ กดเพิ่มอุปกรณ์ตรงนี้ และอย่าลืมเปิดเสียงให้ดังที่สุดนะคะ เพราะว่ากล้องจะเชื่อมต่อผ่านเสียง และกดตรงนี้ เป็นไงคะกล้อง Reco ต่อง่ายมากๆเลยข้าวหอมทำได้ คุณก็ทำได้นะคะ สั่งเลย เยี่ยม